ถึงบ้านจอหอนานแล้ว ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลปอแพทย์ 1ถนนชัยนรงค์โคราช เพื่อมาเอาใบส่งตัว คุณสุตางสุภา ทำงานแน่นอนมากวิ่งมานนทบุรีไปบ้านจอหอจะเอาใบส่งตัว มาให้โรงพยาบาลปอแพทย์ 1ถนนชัยนรงค์นครราชสีมา แน่นอนมากสำหรับลุงป่องมงคลเยี่ยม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  สุดยอด แวะซื้อ เขาเรียกอะไร น้อยนาน้อยนาปากช่อง มีสองพัน พันน้อยนาหนังแล้วก็พันน้อยนาอะไรนะ น้อยนาอะไรเนาะ จำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกซื้อทั้งสองรุ่นนั่นแหละ แต่ที่ประเภทแกะออกมาแล้วไปติดกันเลยไม่เป็นก้อนมีแต่เปลือกออกมา น้อยนาฝ้าย จำได้แล้วน้อยนาฝ้าย ฝากด้วยทั้งสองบ้าน วันหลังจะซื้อไปฝากเมืองนนท์ แล้วเจอกันจ้าจ้า